ครับก็ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เรามีความยินดีนะครับที่พ่อหลวงสนั่นนะครับสายเครือวงศ์ นะครับผู้ใหญ่บ้านของอำเภอแม่ใจเรานะครับ ในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยแกได้รับรางวัลนะครับผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับซึ่งเป็นความหวังของอำเภอแม่ใจมาหลายปีนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันของเรานะครับ ไม่ได้รับรางวัลนี้มานะครับและเราก็พยายามนะครับที่จะ สนับสนุนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของเราเนี่ยให้ให้ได้รับรางวัลนี้นะครับซึ่งในส่วนของพ่อหลวงสนั่นนั้นต้องบอกว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นคนที่มีอัธยาศัยอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับมีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมนะครับและที่สำคัญก็คือมีการเรียนรู้นะครับมีการพัฒนาตนเองอย่างดียิ่ง นะครับข้อที่สองก็ต้องบอกว่าพ่อหลวงสนั่นนี้เป็นคนเก่ง นะครับที่เป็นคนเก่งเนี่ยเราประเมินจาก งานที่พ่อหลวงสนั่นเป็นคนทำ นะครับเพราะว่าจาก รางวัลนะครับที่ได้รับเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วนะครับในขณะนี้ก็คือสูงสุดนี่น่าจะเป็นถ้วยพระราชทานนะครับในเรื่องของชุมชนปลอดขยะนะครับรองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งจะเป็นโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพ นะครับนอกจากนั้นก็จะมีรางวัล ประปรายแทบจะประจำเดือนนะครับที่พ่อหลวงสนั่นได้รับ นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอแม่ใจของเราครับในงานนี้ก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกียรติและก็ช่วยให้กำลังใจกับพ่อหลวงสนั่นครับผม